ต่อไปเวลานั่งกราบนะให้นั่งอีกแบบนะ ไม่ต้องนั่งเหมือนแม่ชีตุ๋ยหรอกนะ
นั่งคุกเข่า
อ่านั่งคุกเข่านะ ต่อไปนะ
อ๋ออันนี้ขา
นั่งอย่างนี้
หลวงพ่อเจ้าค่ะขาเขาเริ่มเป็นอย่างโยมเจ้าค่ะ
อ๋อถ้าขาไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะ
เจ้าค่ะ
อยากจะให้กราบให้ถูกวิธีเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
มาจากไหนล่ะโยม
มาจากฉะเชิงเทราค่ะ
ฮะ
จังหวัดฉะฉะเชิงเทรา
เออเชิงเทราเลยเหรอเออเออเออนั่นล่ะ
ค่ะ
เหมือนกัน
มากรุงเทพค่ะ
จากกรุงเทพนะ ชื่อโยมอะไรมาจากกรุงเทพ
ชื่อชื่อเล่นว่าเอ๋
เอนะ โยมเอนะ และโยมนั่นนะ
ชื่อเกียเจ้าค่ะ
ฮะ
เกียเจ้าค่ะ
เกีย
ค่ะ
ชื่อเกียนะ เออ ดีแล้วจะได้รู้จักชื่อกันไว้ นะ จะได้เรียกถูกไง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นั่นเดี๋ยวเรียกไม่ถูกนะ โยมเกียกับโยมเก๋ นะ แล้วเคยไปปฏิบัติธรรม
ก็เคยอยู่เจ้าค่ะ
เคยอยู่นะ เออ คงไปมามากแล้วนะ หลายที่หลายแห่งกันแล้วนะ
ก็ไม่ถึงกับมากเจ้าค่ะ แต่ก็ได้ไปแล้วเจ้าค่ะ
เนี่ย โยมเก๋ล่ะ
โดยมักทำที่บ้าน
เออ ทำแบบไหน
นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม อืม ลองทำตามวิธีนี้ดูนะ
เจ้าค่ะ
วิธีนี้ก็เป็นวิธีของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่วิธีของที่นี่ นะ เพียงแต่ที่นี่เอาคำสอนพระพุทธเจ้า เท่านั้นเอง เอามาบอกต่อ เพราะได้ลงมือได้ปฏิบัติกันแล้ว ไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้ ไม่เสียกิริยาหรอกนะ ให้นั่งตามสบาย นั่งยังไงก็ได้ เอานั่งตามสบายว่า แต่ขอให้ฟัง เอาหูมาฟัง ฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม ก็เท่านั้น ไม่ยากหรอกในการปฏิบัติธรรม ครูบาท่านคงจะชี้แจงให้ฟังแล้วนะ เห็นไหมล่ะ ได้ ได้แสดงธรรมให้ฟังแล้วยัง
แสดงแล้วเจ้าค่ะ
ได้แล้วนะ
ได้ฟังแล้วเจ้าค่ะ
เออ ก็ดีแล้วนะ ได้ฟัง มันไม่ยากหรอกนะ เรามาป้องกันสิ่งที่มันทำร้ายเราเท่านั้นเอง
เจ้าค่ะ
เออ เพราะมนุษย์เทพพรหมทั้งหลายไม่รู้จักวิธี นะ ไม่รู้จักวิธีที่ป้องกันภัยที่จะมาถึงตนเอง ไม่รู้จักหรอก ยิ่งปัญญาของมนุษย์นี่ยิ่งไม่รู้เลย นะ ต้องเป็นปัญญาของพระพุทธเจ้านะ ปัญญาของเราเทพเราพรหมก็ไม่มีปัญญาหรอกนะ จะสามารถป้องกันภัยที่จะมาถึงตัวเอง เนี่ยเราป้องกันภัยเท่านั้นเอง
เจ้าค่ะ
เออ ของง่ายจะตาย ไม่รู้ไปเรียนอะไรกันนักหนาดังนะ ถ้าหากตั้งใจทำนะ ก็จะใช้เวลาไม่นานหรอกนะ ขอใหญ่ได้เกาะกลุ่มกันอยู่นะ ถ้าจะพูดก็ให้พูดเป็นธรรมะ ถ้าเกาะกลุ่มกันอยู่มันไม่เกิดประโยชน์หรอกนะ เมื่อเราตั้งใจมาแล้ว ตั้งไกล นั่งอยู่กรุงเทพหรือบ้างอยู่แปดริ้วบ้างอย่างเงี้ยตั้งไกลแล้วอาตมาก็ ขอแสดงความยินดีแล้วก็อนุโมทนาด้วยที่มีจิตเป็นกุศลนะ ที่ตั้งใจจริงที่จะมากัน นะ รักษาแล้วก็รักษาศีลแล้วเราก็ต้องมีการปฏิบัติภาวนาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไปด้วย ควบคู่กันไปด้วยนะ แล้วจะมากันกี่วันนะ
ก็ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะเจ้าค่ะ
ดีดีดีต้องอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ
อย่างนี้นะอาตมานี่กล้าพูดเลยนะกล้าพูดไปพูดที่ไหนก็แล้วแต่ที่โยมนิมนต์ไปอาตมากล้าพูดเลยบอกว่าใครมาเรียนรู้กับอาตมานี่ ต้องเรียนจริงๆนะต่อเนื่องนะสามเดือนนี้ถือว่าเป็นอย่างช้า ต้องเห็นธรรม
เจ้าค่ะ
สามอาทิตย์ถือว่าเป็นอย่างกลาง นะหนึ่งอาทิตย์หรือขณะแสดงธรรมต้องเห็นธรรม อันนี้เป็นอย่างเร็ว แต่ถ้าหากใครมาอยู่ที่ในวัดนี้ไม่เกินสิบห้าวัน ขอสิบห้าวันเท่านั้นเอง แต่อยู่นานนั้นได้ยิ่งดี ก็จะเห็นธรรม เห็นคือเห็นนะไม่ใช่รู้นะ ไม่ใช่รู้กันอ่านตำรับตำราแล้วก็รู้กัน ฟังครูบาอาจารย์พูดในทีวีบ้างในซีดีบ้าง แล้วก็เราไปนั่งฟังที่สถานที่ต่างๆบ้าง แล้วรู้มาอย่างนั้นไม่ใช่นะรู้อย่างนั้นเป็นการรู้ธรรมเฉยๆแก้ปัญหาอะไรเราไม่ได้หรอก ไม่ใช่อาตมาเป็นคนเก่งหรอกนะไม่ใช่หรอก นะ เพียงแต่คำสอนของพระพุทธเจ้านี้มันสมบูรณ์แบบอยู่ในตนเองหมดแล้วทุกขั้นทุกตอนนะ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราไม่ได้ไปเรียนรู้ที่ไหนเนี่ย เราเรียนรู้ลงที่กายกับใจเท่านั้น คิดดูที่กายเราเคลื่อนไหว กายเราหายใจทำไมเราไม่รู้ล่ะ เราไปทำอะไรอยู่เราถึงไม่รู้ตัวนี้ รู้แค่นี้เองรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกพอความคิดเกิดขึ้นก็ให้รู้ความคิดก่อน ความคิดเกิดขึ้นก็ให้รู้ความคิดก่อนเท่านั้นเองเนี่ย ใจเราคิดสิ่งใดเราก็รู้ว่าเราคิด ใจเราหงุดหงิดเราก็รู้ว่าเราหงุดหงิดอารมณ์เข้ามาหาเราก็รู้เท่านั้นเองรู้แค่นี้เองอะป้องกันได้หมดเลย เออออกจากโลกสมมุติได้เลยมันไม่ยากขอให้ตั้งใจทำกันเถอะนะ ตั้งใจทำกันจริงๆนะ แม่ชีตุ๋ยล่ะ สบายดีหรือเปล่า
สบายดีเจ้าค่ะ
เออ สบายดีก็ดีแล้วนะ ทานดีก็ดีแล้วนะก็มาอยู่เป็นเพื่อนนะ เอออยู่กันตามสบายนะเหมือนเคยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ ขาดแม่ชีตุ๋ยไปคนหนึ่งก็คิดถึงอยู่ ตื่นมาเหมือนเห็นเดินแม่ชีตุ๋ยเดินโดกเด็กโดกเด็กอยู่นี่แหละ
ครับผม
เออ
ก็ต่อไปก็จะต้องขออนุญาตหลวงพ่อมาอยู่ใหม่นะเจ้าค่ะ
อืม อืม อืมก็มาไม่ต้องขออนุญาตเรามาเถอะก็บอกแล้วไง
แต่ตอนนี้ แต่แต่ตอนนี้ของแบบแต่ก็ก็รู้คือมันสามารถที่เรียกว่าไปอิสระคือคือมันเข้าใจความคิดเข้าใจอารมณ์ตัวเองมากขึ้นจากการที่
อยากมาก็มา อืม อืม เออเออใช่ ดีแล้ว
เจ้าค่ะ
ดีแล้ว อย่างนั้นก็ดีแล้ว
แล้ว
เห็นไหม
มันมันรู้สิ่งหนึ่งเกิดใจเกิดขึ้นมันรู้ทันมากขึ้นนะเจ้าค่ะ
เออดีแล้ว มันต้องเป็นอย่างนั้น ต่อไปจะเป็นอย่างนั้นอีก นะ เออ
แต่
รู้เท่าทันเท่านั้นเองนะ
เจ้าค่ะ
เออ ถ้ารู้ไม่เท่าทัน มันก็เป็นธรรมดาก็สั่งสมไป พัฒนาไปนะ
เจ้าค่ะ
สั่งสมแล้วพัฒนาขึ้นไป
ก็คิดว่าสักเดือนหน้านะเจ้าค่ะ
เออ ไม่เป็นไรอยากมาเมื่อไหร่ก็มานะ
ก็จะ ก็จะต้องไปที่ลำพูนไปเคลียร์อะไรกับญาติผู้ใหญ่ก่อนเจ้าค่ะ
เออ เออเออ ก็ทำธุระให้เสร็จนะ ก็พอดี กุฏินั้นก็กำลังปรับที่ปรับทางกันอยู่ ทางนี้เสร็จแล้วก็ปรับที่ปรับทางกัน เอาไว้รอญาติโยมนั่นแหละจะเข้ามากัน นี่แล้ว ขอให้โยมเอกับโยมเกเก้เนาะ โยมเอกับโยมเกีย
เอ เอออ่างเจ้าค่ะ
เอกับเกีย เกียเกียเนาะ
เกี้ยเจ้าค่ะคือชื่อเต็มก็ชื่อหมวยเกี้ยแต่เราก็เรียกตัวเดียวว่าเกี้ยเจ้าค่ะ
หมวยเกียอ๋อ หมวยเกียอีกเออ นะ โยมหมวยเกียกับโยมเอ ให้ตั้งใจนะ มันไม่ยากนะ ให้ตั้งใจตามที่ครูบาสอนนั่นแหละ กายเราเคลื่อนไหวให้รู้นะ ให้จำไว้นะ วิธีที่หนึ่งนะ กายเราเคลื่อนไหวไม่ว่าจะลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวนี่คำสอนพระพุทธเจ้าให้รู้ ลมหายใจเข้าออกให้รู้ พอเรารู้อย่างนี้แล้วนะ ความคิดเกิดขึ้นให้รู้ ความคิดก่อน อย่าเพิ่งไปรู้ลมหายใจเข้าออก รู้ความคิดก่อน อย่าเพิ่งไปรู้การเคลื่อนไหว ให้รู้ความคิดก่อน พอความคิดเกิดขึ้นแล้วรู้ รู้แล้วมันดับ พอมันดับไปแล้วนั่นแหละ เราถึงมารู้ลมหายใจต่อ นะ ถ้าอารมณ์เข้ามาหา เราก็รู้ รู้แล้วมันก็ดับไป อารมณ์ดับไป เราก็รู้ลมหายใจต่อ หรือวิธีอีกวิธีหนึ่งนะ ที่สำคัญนะ ก็คือให้ท่องธาตุกรรมฐานสี่ ท่องให้ได้ ท่องให้คล่อง ท่องให้ขึ้นใจเลยนะ ขณะที่เราท่องอยู่ ความคิดเกิดขึ้นก็ให้รู้ความคิดก่อน พอความคิดดับไปแล้ว เราท่องถึงไหนเราก็กลับมาท่องตรงนั้น ถ้าหากเราจำไม่ได้ก็ขึ้นต้นใหม่ ก็เท่านั้นเอง นะ ท่องไปท่องไปอีกหน่อยจะเข้าใจจะสำจะเห็นว่ามันเป็นความสำคัญจริงๆในตัวนี้นะ พอความคิดเกิดขึ้นให้รู้ความคิดก่อน จำไว้ให้ดี เคล็ดมันอยู่ตรงนี้เอง ความคิดเกิดขึ้นให้รู้ความคิดก่อน อารมณ์ตัวไหนเข้ามาหาให้รู้อารมณ์ก่อน เมื่อรู้ความคิดรู้อารมณ์แล้ว มันดับไปแล้ว เราถึงมาท่องต่อ จำที่ตรงไหนได้ก็เอาตรงนั้น จำไม่ได้ก็ขึ้นต้นใหม่เท่านั้นเอง ให้ทำอย่างนี้แหละ จ่อลงเข้าไปเลยนะ พอเข้าใจนะ อารมณ์ไม่ใช่ของเราให้จำไว้ ความโลภความโกรธความหลงหงุดหงิดเสียใจน้อยใจรำคาญ ความตนีทีเหนียวความอิจฉาริษยา ความอยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมีหน้ามีตา อยากได้หน้าได้ตาและอีกมากมายที่เราใช้สอย ไม่ใช่ของเราสักอย่าง เราไปเอาสิ่งเหล่านี้แหละเข้ามาหาตัวเราหมด เพราะเราไม่รู้ เพราะเราไม่รู้วิธีการ เรามีหน้าที่รู้เฉยๆ อย่าไปคิดต่อมัน แต่ถ้าหากไม่ให้มันคิดก็ไม่ได้ เพราะอยู่ในโลกสมมุติ เมื่อมันคิดก็รู้ว่ามันคิดเท่านั้นเอง มันคิดก็รู้ว่ามันคิดเท่านั้นเอง นะ ถ้ามันจะคิดต่ออีกก็รู้มันจะคิดต่อเท่านั้นเอง มันไม่ยาก พอเข้าใจไหมโยมเก
เจ้า
โยมเอเข้าใจนะ โยมเหมยเกี้ยก็เข้าใจอยู่นะ
เจ้าค่ะ
อืม ขอให้เข้าใจวิธีทำวิธีปฏิบัติเท่านั้นเอง ถ้าไม่เข้าใจถามทันทีเลย ไม่ว่าใคร ถามเลยนะ มาทางไกลถ้าไม่ถามนี่ ไม่ต้องมาดีกว่า ใช่ไหมล่ะ มาแล้วต้องถามให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ววิธีการปฏิบัติแล้วเนี่ย เราเอาไปปฏิบัติ มันจะง่าย ตรงนี้แหละ เรื่องยากนี่มันไม่มีนะ การปฏิบัติไม่มี มีอยู่ตรงที่ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจในการปฏิบัติเท่านั้นเอง ถ้าเข้าใจแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
เข้าใจเจ้าค่ะ
เออ นะ โยมเอ๋เข้าใจนะ โยมเอ๋เนาะ เป็นห่วงนะ มากันทั้งทีนะ เน้นตัวนี้แหละสังเกตไหม ก็เพราะมันยากอยู่ ถ้าเข้าใจแล้วมันไม่ยาก อารมณ์มันก็วิ่งเข้ามาหาเราเท่านั้นเอง วิ่งเข้ามาแล้วก็ดับ วิ่งเข้ามาแล้วก็ดับ อย่างนี้เป็นจิตของเรา ความคิดมันครอบไว้เท่านั้นเอง เหมือนเราปิดตาตนเองอะ มองไม่เห็น เอามือออกก็เห็น มือบังไว้มันก็ไม่เห็น เอามือออกมันก็เห็น เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง จิตบัง ความคิดมันบังจิตเราไว้ พอเราใหม่ๆเราก็รู้ว่าคิดความคิดเกิดขึ้น ล่วง ความคิดเกิดขึ้นล่วง อีกหน่อยเราเห็น พอเห็นความคิดล่วงไปปุ๊บนี่ มันก็เห็นแล้วนี่ พอเห็น เห็นอารมณ์ทั้งหลายที่บอกเมื่อกี้ อารมณ์ทั้งหลายมันเป็นของโลกนี้ของจักรวาลนี้ มันทยอยเข้ามาหาเราแล้วมันก็ล่วงไป ทยอยมันก็ล่วงไป ทยอยมันก็ล่วงไปเท่านั้นเอง ความโลภความโกรธความหลง อารมณ์ทั้งหลายเข้ามาปั๊บก็ดับไป เข้ามาปั๊บก็ดับไป ที่มันดับไปนั่นนะ เพราะว่าหนึ่งหน้าที่ของอารมณ์ทั้งหลาย มีเกิดกับดับ เกิดกับดับ เพราะมันเป็นไตรลักษณ์ เกิดกับดับเท่านั้น สอง จิตเราไม่คิดต่อตัวอารมณ์ทั้งหลาย นะ จิตเราจะไม่คิดเลย ต่อจากตัวอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ มันเห็นแล้ว อ๋อ เมื่อก่อนเราคิดถึงอ๋อกันทุกคนก็เพราะเหตุนี้ เราโง่ก็เพราะเหตุนี้ พอเราไปคิดต่อตัวอารมณ์หมดทุกตัว นะ มันเข้ามาแล้วก็ดับ มันเข้ามาแล้วก็ดับนะโยมเหมยเกี้ยนะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจนะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจนะ
เจน เจน
ขณะนี้นะ
เจ้าค่ะ
ขณะที่แสดงธรรมให้ฟังนี้นะ
เจ้าค่ะ
มันเข้ามาแล้วก็ดับ พอมันดับไปแล้วนี่เรารู้สึกสบาย ใช่ไหม รู้สึกสบาย ขนลุก นะ มีความสุขขึ้นมาทันที ร่างกายนี่สมมุติว่าเคยมีน้ำหนักตัวสักห้าสิบกิโล เหลืออยู่ห้าโลสิบโลยี่สิบโลนี้ถึงไม่ถึงยังไม่รู้เลย มันจะเบา ถ้ามันเบาแล้วมีความสุขมีปีติอย่างเดียวในนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นแต่ปีติ ใช้ไม่ได้ มันต้องเห็นการเกิดการดับ ควบคู่กันไป สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหลายย่อมดับไปเป็นธรรมดา อารมณ์ทั้งหลายเข้ามาปั๊บแล้วก็ดับ อารมณ์เข้ามาทั้งหลายแล้วมันก็ดับเท่านั้นเอง ใช่ไหมล่ะ อ่า ขณะนี้นะ ขณะอื่นไม่เอานะ ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
ความคิดเกิดปั๊บมันก็ดับ ใช่ไหม เราสนทนาธรรมกันอยู่นี่มันดับของมันเอง มันเป็นอีกผู้หนึ่ง เห็นไหมโยมเหมยเกี้ย
เจ้าค่ะ
มันเป็นอีกผู้หนึ่งอยู่ข้างใน
เจ้าค่ะ
มันไม่ใช่เรา ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เรา แต่ข้างในนั้นน่ะคือเรา เพราะว่าไอ้ตัวข้างในนั้นเป็นตัวไป ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่ขณะนี้นี่เห็นความคิดเกิดปั๊บมันก็ดับ ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
มันดับเอง เห็นไหม มันเป็นอีกผู้หนึ่ง มันทำงานของมันเอง แล้วโยมเหมยเกี้ยก็เห็นอารมณ์ทั้งหลายทยอยเข้ามาแล้วก็ดับ ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
เออ ขนลุกยวบยวบยวบในตัวนะ มีความสุขอิ่มเอิบขึ้นมา
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ก็มีค่ะบางครั้งเจ้าค่ะ
เออ ตอนนี้น่ะนะ เอาตอนนี้ ตอนอื่นไม่เอา
ตอนนี้ก็ก็ดีค่ะ รู้สึกว่าค่ะ รู้สึกว่าตัวก็เริ่มจะรับความรู้สึกว่า
มันเบาไป
เจ้าค่ะ
เออ มันเบา แล้วก็เบาอย่างอย่างเดียวอย่างก่อนๆมาไม่ดีหรอก เบาแล้วต้องเห็น เห็นคือเห็นอย่างที่อาตมาพูดเมื่อกี้ ไม่ใช่รู้เฉยๆ รู้เฉยๆนี่ใครๆก็รู้ อ่านหนังสือก็รู้ ฟังนิดเดียวก็รู้แล้ว ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นี่แหละ ยัง ยังมีอีกมากนะที่รู้เฉยๆไม่เห็น ถ้าเราเห็นอย่างนี้เนี่ย เราป้องกันได้เนี่ย มามันก็ดับ มามันก็ดับ ใช่ไหมล่ะ ที่มันดับนั้น ลองสังเกตดูดีๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราไม่คิดต่อตัวนั้น ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ่า เพราะเราไม่คิดต่อตัวอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นต่างหาก เพราะเมื่อก่อนตัวอารมณ์ทั้งหลายเข้ามาหาเราแล้ว เราไปคิดต่อหมดทุกเรื่อง
ใช่เจ้าค่ะ
เออ มันก็เป็นเรื่องนี่ ใช่ไหม นี่แหละ อ๋อ เราโง่จริงๆเลยเมื่อก่อน ใช่ไหมล่ะ ทำไมไปคิดต่อมาทำไม ดีแล้วนะ อนุโมทนาด้วยนะ เออ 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 โยมเอ๋ล่ะ พอเข้าใจนะ ตรงนี้ เอาไปทำนะ
เดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยถาม
เออ แล้วเอาไปทำนะ ตอนนี้โยมเหมยเกี้ยนี่ ดีไปแล้วนะ สบายไปแล้ว เออ ให้ไปทำนะ
เจ้าค่ะ
อย่าพยายามต่อไปครับสำหรับโยมเหมยเกี้ยนะ อย่าอยากรู้ อย่าอยากเห็น อย่าแอบดู อย่าเฝ้าดูตัวที่มันเข้ามาหาเรานี่แหละ
เจ้าค่ะ
มันจะเกิดขึ้นเอง
เจ้าค่ะ
เรามีหน้าที่รู้เฉยๆ ที่ว่ารู้เฉยๆ คำว่าเฉยๆนั่นเพราะว่าเราไม่คิดต่อมัน ถ้ามันจะคิดก็รู้ว่าคิด เท่านั้นเอง เห็นไหม ไม่งั้นไม่เอามาติดที่ศาลาหรอก คิดให้รู้ว่าคิด แค่รู้ว่าคิด รู้ว่าคิดเนี่ยมันดับไป มันล่วงไปเท่านั้นเอง เราก็เห็นอารมณ์แล้ว เห็นธรรมชาติแล้ว เห็นธรรมแล้ว การเห็นธรรมไม่ได้เห็นนรกเห็นสวรรค์ที่ไหนเนี่ย ไม่ได้เห็นเทพเห็นพรหมที่ไหนเนี่ย เพียงแต่เห็นความคิดตนเองเกิดขึ้นแล้วดับไป เห็นอารมณ์ทั้งหลายเข้ามาหาเรานั่นแหละคือเห็นธรรม ไม่ได้ไปเห็นตรงไหน เห็นไหมล่ะ นี่แหละนะ เมื่อเราเห็นแล้วมันก็ล่วงไป เห็นแล้วมันก็ล่วงไป พอคิดรู้ว่าคิดมันก็ดับไป พอคิดรู้ว่าคิดมันก็ดับไป ขณะนี้นี่ของโยมเหมยเกี้ยนี่ไม่ทันได้รู้หรอกว่าคิดหรือไม่คิด เพราะมันไม่ มันเร็ว มันไม่มีความคิดเข้าแทรกเลยซ้ำไป มันเข้ามาแล้วปั๊บมันก็ดับ เพราะจิตรู้แล้วจิตไม่คิดต่อ ถึงบอกว่าคิดให้รู้ว่าคิด พอไปถึงอีกจุดหนึ่ง รูปนี่รู้จักเนาะ รูปเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณนี่รู้จักไหม
รู้เจ้าค่ะ
เมื่อโยมเอแล้วรู้จักนะ รูปเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ อย่างนะ เออ เดี๋ยวให้ครูบาท่านสอนนะ นะ ดูให้ดีนะ โยมเหมยเกี้ย รูปเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ รูปนี้คือลมหายใจ เพราะรูปนี้เป็นดินน้ำไฟลม เรารู้ลมหายใจเข้าออก รู้ลมหายใจเข้าออก เอาไว้ท่องท่ากรรมฐานสี่บ้าง พอความคิดเกิดขึ้นปุ๊บเรารู้ พอรู้ปุ๊บเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณไม่เกิด เข้าใจไหม มันไม่เกิด ถ้าเรารู้ไม่เท่าทันความคิด คิดปรุงแต่งต่อเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเกิด เกิดก็เป็นที่อยู่ของจิต สี่ตัวนี้เป็นที่อยู่ของจิต เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเป็นที่อยู่ของจิต เมื่อเรารู้ว่าคิด รู้ว่าคิด มันดับ คิดรู้ว่าคิดมันดับ มันไม่มีที่อยู่ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณไม่เกิด เมื่อมันไม่เกิดมันจะไปไหนล่ะ เข้าใจหรือยัง ตอนนี้ก็นั่นก่อนนะ อีกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจเองนะ เออ ดีแล้วนะ งั้นเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวรับอาหาร วิธีรับอาหารก็คงรู้แล้วนะ เออ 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 ดีแล้วนะ เอาแค่นี้แหละนะ